สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้ป้าจะมาเล่าเรื่องการพระราชทานรางวัลเกียรติบัตรเหรียญตราแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์มากมายให้กับสังคมถิ่นที่อยู่อาศัยของตนเองทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันคล้ายวันพระราชสมภพของกษัตริย์วิลเลมอเล็กซานเดอร์ เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ถ้าที่ป้าทราบพิธีดังกล่าวได้ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานนะคะคือตั้งแต่ปีคศ 1815 โดยกษัตริย์วิลเลมที่ 1 ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของประเทศ ได้ทรงริเริ่มขึ้นเพื่อให้รางวัลแก่ทหารและ ประชาชนของพระองค์ในขณะนั้นค่ะ แต่ป้าจะขอพูดถึงประชาชนทุกคนที่ทำงานด้านจิตอาสาด้วยจิตใจที่แน่วแน่มาอย่างยาวนานค่ะ เพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยความมุ่งมั่นโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนจะมีโอกาสถูกเสนอชื่อจากผู้ที่เกี่ยวข้องในองค์กรต่างๆนะคะ ให้ได้รับรางวัลพระราชทานในระดับ Lid in the Orde van Oranje Nassau ซึ่งเป็นรางวัลที่เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในปี 1994 ค่ะ ตัวป้าเองก็รู้สึกว่าโชคดีนะคะที่ได้มีโอกาสเห็นรางวัลดังกล่าวจากโตสผู้ใหญ่ใจดีคนที่ป้าไม่เคยสงสัยเลยว่าทำไมโตสถึงได้รับรางวัลพระราชทานดังกล่าวค่ะ สวยนะคะกล่องสีน้ำเงินด้านในก็จะเป็น ใบเกียรติบัตรเหรียญตราและก็คำแนะนำต่างๆในการใช้งานค่ะ ในปีนี้มีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลในระดับแตกต่างกันรวมทั้งหมด 3,025 คนทั่วประเทศค่ะ มี 7 คนมาจากเมืองเอตเลอร์ที่ป้าอาศัยอยู่ ทุกๆคนได้ทำหน้าที่นักรบจิตอาสา หลายองค์กรมาอย่างยาวนานค่ะ คือไม่ต่ำกว่า 15 ปี จนได้รับความชื่นชมจากผู้คนรอบๆตัว และ มองเห็นคุณงามความดี จึงได้เสนอชื่อของพวกเขาให้กับทางอำเภออย่างเป็นความลับนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ การเสนอชื่อให้ได้รับรางวัลจะเป็นความลับตั้งแต่ต้นจนนาทีสุดท้าย คือทุกคนที่อยู่รอบๆตัวจะรู้กันหมด ยกเว้นเจ้าตัวค่ะ อันนี้ก็คือกฎระเบียบข้อปฏิบัติและคำแนะนำต่างๆในการใช้งานของเหรียญตราค่ะ และเมื่อทางอำเภอได้รับเรื่องก็จะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะคะ ในการสอบถามหาข้อมูล เมื่อทุกอย่างผ่านเกณฑ์ก็จะเสนอชื่อของทุกคนไปยังหน่วยงาน Kanselarij der Nederlandse Orden ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งหน่วยงานดังกล่าวจะได้ทำการตรวจสอบอีกครั้งค่ะ หากไม่ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างก็จะตีตกไป หากผ่านเกณฑ์ก็จะแจ้งให้ทางอำเภอเจ้าของพื้นที่ได้ทราบล่วงหน้า และทางอำเภอก็จะแจ้งไปยังผู้ที่ยื่นเรื่องขอพระราชทานรางวัลล่วงหน้าเพียง1วันเท่านั้นนะคะ และแล้วเรื่องราวสนุกๆก็จะเกิดขึ้นค่ะ ให้ได้เป็นที่เล่าขานเป็นตำนานสืบไป <laughs> คือเมื่อเจ้าตัวผู้ได้รับรางวัล ผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่เพราะทุกคนรอบตัวแม้แต่บุคคลในครอบครัวก็จะร่วมกันปกปิดเป็นความลับ เป้าหมายก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ให้มากที่สุดให้ได้ค่ะ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลก็จะถูกหลอกล่อด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไป เพื่อที่จะให้ไปรับรางวัลกับทางอำเภอค่ะ และทุกคนก็รู้ว่าเหรียญตราดังกล่าว หากผู้ใช้เสียชีวิตก็ต้องส่งคืนค่ะ อันนี้ก็คือเหรียญตราที่เป็นรางวัลพระราชทานในฐานะนักรบจิตอาสาของโตสในปี 2017 ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะ ค่ะ เรื่องราวก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ป้าก็ขอขอบคุณที่ทุกคนได้รับฟังคลิปนี้ของป้ามาถึงตอนจบนะคะ ถ้าหากคลิปมีเหตุผิดพลาดหรือบกพร่องประการใดป้าก็กราบขออภัยมายังที่นี้ด้วย และจะพยายามปรับปรุงแก้ไขการทำงานในครั้งต่อๆไปให้ดีขึ้นค่ะ และก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแอ๋วด้วยนะคะ